เยือนบ้างไหมเยือนบ้างไหม กี่คนแล้ว
มันม่วง hot spicy original sour cream แล้วก็
sour cream ครับ
sour cream น้องเอา sour cream จากพี่เป็น โอเคครับขอบคุณค่ะชวนเพื่อนๆมาเล่นได้นะพี่
ครับผม
สองสามไปเอา
โอเคนะกิจกรรมที่ผมเข้าร่วมในมอที่ผมอยู่ตอนนี้นะคือแบบมาถึงขั้นนี้ก็คงเรียบร้อยแล้วแหละนะ แล้วในห้องที่ผมจะเรียนตอนนี้คือแบบไม่มีใครอยู่เลยนอกจากกระเป๋าวางไว้เพียบเลยนะแล้วขนาด ทางเข้าในมอนะครับคือแบบแม่งเข้าไม่ได้นะครับเฉพาะรถ คือเขาไม่เอารถเข้านอกจากตัวเราเข้าอย่างเดียวนะ แล้วห้องที่จะเข้าเรียนก็ไม่มีคนอยู่นอกจากกระเป๋าอะนะเลยกลายเป็นว่าวันนี้ไม่ได้เรียนเลยเพราะว่ามันมีงานที่ผมพาไปชมเมื่อกี้นะมันเป็นงานเฟรนชี่งานประกวดดาวเดือนนะครับแล้วไอ้เฟรนชี่ประกวดดาวเดือนเนี่ยมันมีซุ้มให้รับของฟรีๆด้วยนะ แต่มันก็ต้องแลกกับการสแกนเข้าไลน์อะไรอย่างเงี้ย นะผม แล้วตอนที่ผมไปเข้าร่วมนะทุกคนก็เห็นแล้วแหละว่าผมได้อะไรบ้างแต่ก็คือย้ำอีกทีว่า ต้องแลกกับสแกนเข้าไลน์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมอยู่ต่อ นิดหน่อย นะ
แท็กแล้วก็